รวม product ทำความสะอาดหน้า เหมาะกับผิวทุก skin type เจลโฟม cleansing balm มาครบ ผิวแพ้ง่ายสิว ผิวหมองคล้ำ รอรีวิวจุกๆ คลิปนี้ได้จ้ะ Best of Skincare หมวดที่ 3 มาแล้ว เป็นตัวช่วยทำความสะอาดผิว ก็คือจำพวกโฟมล้างหน้า cleansing นะ มีราคาตั้งแต่ถูกไปยันแพงเลย แยกออกมาเป็น 3 หมวดให้คุณจิ้มตามได้ง่ายๆ มาเริ่มหมวดแรกเลย เป็นหมวดที่ให้ผิวกระจ่างใสลดจุดด่างดำมองบอกเสมอเลยว่าโฟมล้างหน้าเนี่ยจริงๆฟังก์ชันของเขาคือการล้างหน้า เพราะเขาอยู่บนผิวของเราได้ไม่นานนะคะ จริงๆ ถ้าเป็นตัวช่วยที่มาลดจุดด่างดำผิวหมองคล้ำเนี่ยให้ไปโฟกัสที่สกินแคร์แต่ว่าถ้าอยากจะให้มีบนโฟมล้างหน้าด้วยเพื่อความสบายใจอ่ะก็ว่ากันไป active หลักก็จะเป็นพวก whitening นะแน่นอนเลยว่าส่วนใหญ่ก็มี niacinamide นะคะจำพวกวิตามินซีอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นหยิบมาให้ 3 ตัวงามๆที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วนะคะ Eucerin nu formula แล้วก็ plantnery มาที่ตัวแรกก่อนนะคะก็คือเป็นตัว Eucerin Spotless นะคะเอาง่ายๆเลยว่าถ้าเป็น Eucerin Line Spotless ของเขาเนี่ยเขาจะมีแบบสีคาดที่เป็นแบบชมพูม่วงๆหรอแบบเนี้ยแน่นอนว่า active หลักที่มาช่วยในแง่ขาวใสจะเป็นตัวอนุพันธ์วิตามินซีคือตัว sodium ascorbyl phosphate นะคะมาลดเม็ดสีผิว แล้วก็มีbisabolol มาช่วยปลอบประโลมผิวดูจากหลอดก็รู้ว่าผ่านศึกสงครามมาได้เชี่ยวกราก surfactant ก็ใช้ตระกูล cocoa นะคะที่มีความอ่อนโยนเพราะฉะนั้นล้างสะอาดแต่ว่าไม่ได้ทำร้ายผิว เสริมความชุ่มชื้นมาด้วยสาร basic อย่างกลีเซอรีน propylene glycol ใช้ได้ทุกสภาพผิวเลย ผ่านการทดสอบทางแพทย์ผิวหนังผ่านการทดสอบทางคลินิกแล้วด้วย แต่สูตรนี้เขาจะมีน้ำหอมนะคะ ใครที่กังวลเรื่องน้ำหอมก็เลี่ยงไป จะบอกว่า Eucerin เนี่ยทำฟองโฟมดีหลายตัวเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่ฟองโฟมนุ่มสบายผิว แล้วก็ล้างออกง่ายนะคะ แต่ว่าไม่ทำให้ผิวแห้งตึง กลิ่นก็คือมีความหอมละมุนไซส์นี้ราคา 780 บาทค่ะ คือถ้าเราไปโฟกัสที่เรื่องของความขาวใสเนี่ย active หลักๆเลยก็จะเป็นตัววิตามินซีที่เป็นอนุพันธ์นะเนอะดีตรงที่ใช้อนุพันธ์มันไม่เสื่อมง่ายเวลามาโดนกับน้ำนะคะ แต่ว่าข้อเสียของการที่มี active ที่เป็นตัววิตามินซีอย่างเดียวเนี่ย คือมันก็ไม่ได้ครอบคลุมกลไกการลดเม็ดสีผิวซะทุกกลไกหรอก แล้วก็ด้วยความที่เป็นโฟมล้างหน้าอย่างที่บอกอยู่บนผิวไม่นานนะคะ เพราะฉะนั้นใช้เป็นตัวเสริมสกินแคร์เอานะ อีกสูตรหนึ่งที่หมองก็รีวิวบ่อยนะคะ เป็นโฟมล้างหน้าที่เข้า favorite ของมองบ่อยเหมือนกันก็คือ nu formula สูตรสีฟ้าสูตรนี้ active หลักที่มาช่วยขาวใสแน่นอนว่าเป็นตัว niacinamide ค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยเขาจะเสริมพวก salicylic acid มาด้วย ก็คือมาช่วยขจัดสิ่งสกปรกบนผิวลดการอุดตัน และถ้าเห็นที่ฉลากจะเห็นว่ามีสารที่ช่วยเติมความชุ่มชื้นลดการระคายเคืองมาอีกหลายตัวเลย สารชำระล้างก็ใส่มาประมาณ 3 ตัว หลักๆก็จะเป็นตระกูล cocoa นะคะที่มีความอ่อนโยน คือทำความสะอาดผิวได้ดีแต่อ่อนโยน ซึ่งก็ไม่มีพวก SLS SLES นะคะ แต่ว่าเขามีน้ำหอมนะ อันนี้ก็เป็นตัวที่ใช้ได้ทุกสภาพผิวเช่นกัน คนที่จะต้องการผิวกระจ่างใสรวมถึงแบบคนที่มีสิวอุดตันอย่างเงี้ยสูตรนี้ก็ใช้ได้ ฟองโฟมอันนี้ก็นุ่มดีค่ะ กลิ่นหอมแบบหอมชัดอยู่เหมือนกัน ตอนแรกถ้าใครที่ชอบโฟมล้างหน้าที่กลิ่นหอมไม่แรงมากสูตรนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ แต่ส่วนตัวหมองใช้แล้วหมองโอเค ราคาไซส์นี้ก็ประมาณ 259 บาทค่ะ มาต่อที่ตัวล้างหน้าตัวสุดท้ายในกลุ่มนี้นะคะ ก็คือจะเป็นตัว plantnery ที่เป็นตัวยูสุนะคะ active ที่มาช่วยให้กระจ่างใสเนี่ยมี niacinamide แล้วก็มีตัวอนุพันธ์วิตามินซีก็คือตัว ethyl ascorbic acid แล้วก็จะมีตัวช่วยปลอบประโลมช่วยต้านอนุมูลอิสระมาอีกหลายตัวเช่นกัน ในฝั่งของสารทำความสะอาดเนี่ยก็ไม่ได้มี SLS นะคะ ก็จะเป็นสารกลุ่มทำความสะอาดที่อ่อนโยน อันนี้ก็เป็นตัวที่ใช้ได้ทุกสภาพผิว แต่ในแง่ของการลดการอุดตันเนี่ยก็ยังไม่เท่าตัว nu formula นะไซส์นี้ 150 มิลลิลิตรค่ะ ราคา 290 บาท ด้วยความที่ชื่อเขาก็คือยูสุเพราะฉะนั้นกลิ่นเขาจะมีความเป็นกลิ่นแบบส้มยูสุอ่ะคุณถ้าใครที่เป็นสายยูสุ lover เนี่ยน่าจะชอบ ต่อกันที่หมวดที่ 2 เลย กลุ่มนี้ใครเป็นสิวผิวมันห้ามพลาด แน่นอนว่าถ้าเป็นโฟมล้างหน้าใน active หลักๆก็คงหนีไม่พ้น salicylic acid อยู่แล้วเนอะซึ่งเป็นสารตัวดังนะคะ มี zinc มาคุมมัน แล้วก็อาจจะมีกลุ่ม anti bacterial เข้ามาในบางสูตร อย่างเช่นตัวบัวบก tea tree oil หรือว่าจะเป็น IPMP เข้ารอบมาด้วยกัน 4 ตัวคุณ 2 ตัวแรกคุณหน้าคุณตาอยู่แล้วนะคะ cerave กับ Neutrogena นะ มี Acne Aid แล้วก็มี Kamedis เพิ่มเข้ามาในปีนี้ เอาที่ neutrogena สูตรดังยืนหนึ่ง อย่าให้นับว่าใช้หมดไปกี่หลอดแล้ว แน่นอนว่า Active ตัวดังของเขาก็จะเป็นตัว Salicylic Acid ที่ใส่มา 0.5% แล้วก็ plus มาด้วยตัว IPMP ที่มาช่วยในการฆ่าเชื้อสิว สารชำระล้างก็ใส่มารวมกัน 3 ตัว ซึ่งก็ทั้งหมดเป็นตัวที่อ่อนโยนนะคะ ไม่ทำให้ผิวแห้งตึง ไม่ทำร้ายประกันผิว ซึ่งก็ไม่มี SLS นะคะ แต่ว่ามี fragrance มีน้ำหอม ผ่าน dermatologist test แล้วนะคะ แล้วก็เป็น non comedogenic อันนี้ก็ใช้ได้กับทุกสภาพผิว โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาสิวตันสิวอักเสบใช้ได้ ฟองโฟมคือฟินบอกเลยใครไม่เคยลองต้องลองคุณล้างได้สะอาด แต่ว่าไม่ทำให้ผิวเอียดกลิ่นก็คือจะมีความแบบหอมอ่อนๆนะคะ ใช้แล้วรับรองติดใจ ราคาก็ดีคุณ249 บาทเอง เป็นตัวที่ลดสิวอุดตันหมองได้ดีนะคะ รวมถึงสิวอักเสบที่บริเวณคางหมองจะชอบเป็นสิวตอนที่เป็นประจำเดือนใช่ไหมอ่ะสูตรนี้ก็ค่อนข้าง work สำหรับหมอง แล้วก็ไฮไลท์ที่ต้องตบมือทำให้เขาเป็นสูตรโฟมล้างหน้ายืนหนึ่งที่ฆ่าไม่ตายก็คือฟองโฟมนุ่มจริงๆ ฟินมาก ใครยังไม่เคยใช้บอกเลยไปลอง ต่อมาจะเป็นตัว cerave SA Smoothing อันนี้เปลี่ยน packaging เรียบร้อยนะคะ ลดปัญหาเรื่องการเกิดคราบที่คอขวด อันนี้ไม่ใช่ของปลอมนะคะ ซึ่งหมองเอามารีวิวเต็มๆไว้ในคลิปแล้วด้วย เรื่องชื่อเสียงเขาจะมีความแบบแข่งๆกันอยู่นะคะ2ตัวนี้ ซึ่งหมองเลือกไม่ได้อะยืนหนึ่งเหมือนกันเลย แต่ว่าทางฝั่งของ cerave เนี่ยเขาจะใส่สารผลัดเซลล์มา 2 ตัว คือมี Salicylic Acid plus มากับตัว PHA นะคะที่เพิ่มการผลัดเซลล์แต่ยังมีความอ่อนโยนอยู่เนื่องจากเป็นอนุพันธ์ในแง่ของสารให้ความชุ่มชื้นและเสริม skin barrier เนี่ยก็ต้องบอกว่าชนะในส่วนของ neutrogena ไปนะเพราะว่าหลายตัวมาก ส่วนสารชำระล้างก็ใส่มาค่อนข้างหลายตัวค่ะ 4 ตัวได้เลยนะคะ แต่ว่าก็เป็นสารชำระล้างที่ค่อนข้างมีความอ่อนโยน เป็นสูตรที่ develop กับแพทย์ผิวหนังนะคะ แล้วก็ผ่านการทดสอบเรื่องการอุดตันแล้ว เป็นอีกหนึ่งสูตรที่ใช้ได้กับทุกสภาพผิว ผิวมัน ผิวแห้ง ผิวผสมใช้ได้หมดเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาสิวอุดตันสิวอักเสบนะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่าหมองชอบพอๆกันลดสิวอุดตันหมองได้ค่อนข้างดีค่ะ ฟองโฟมเนี่ยไม่ได้นุ่มเท่ากับ neutrogena แต่ก็ยังถือว่าโอเคดีงาม ในส่วนของราคาก็ cerave เนาะมันราคามันก็จะกระตึ๊บขึ้นมานะคะ อันนี้ 550 บาท จุดเด่นของแบรนด์ที่เคลมคล้ายๆกันก็คือในแง่ของการลดสิวอุดตัน ในแง่ของการลดสิวอักเสบเนี่ยก็ทำได้ทั้งคู่นะคะ แต่ทางฝั่งของ neutrogena เนี่ยเขามี IPMP มานะเป็นตัวฆ่าเชื้อโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นในแง่ของการลดสิวอักเสบเนี่ย neutrogena อาจจะได้ในแง่ของสารฆ่าเชื้อมาด้วย แต่ถ้ามองในแง่ของการเสริมเกราะป้องกันผิวให้ผิวแข็งแรงมากกว่าเนี่ย cerave ชนะ ต่อมามาที่ตัว Acne 8 ของเราจ้าซึ่ง Acne 8 เนี่ยเขาเปลี่ยน packaging มานานมากแล้วนะคะ Surfactant ก็คือสารทำความสะอาดเนี่ยใส่มาเยอะแต่ว่ายังมีความอ่อนโยนอยู่ ช่วยลดความมันขจัดสิ่งสกปรกได้ดี ที่เหลือก็จะเป็นสารให้ความชุ่มชื้นแล้วก็จะมีตัว olive oil นะคะเติมมาด้วยและเนี้ยใช้ได้ทุกสภาพผิว คือเนื้อเจลอ่ะจะออกแนวแบบสีขาวขุ่นกลิ่นหอม ฟองโฟมก็นุ่มละเอียดดีค่ะ แต่ก็ไม่ได้เอียดผิวจนเกินไปนะ แต่ราคาถ้าเทียบกับไซส์หมองจำไม่ได้ที่ถือหมองถืออยู่มา 50มิลลิลิตรค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นไซส์100มิลลิลิตรเนี่ยมันราคา 200 กว่าบาทได้สูตรที่เหมาะกับผิวแพ้ง่ายแหละเพราะว่าถ้าดูจากส่วนประกอบเนี่ยไม่ได้มีอะไรเลยมินิมอลมากๆแต่เห็นไหมว่าเขาเขียนว่า oil control แต่ก็ไม่ได้มีอันไหนที่ action เป็น oil control โดยตรงอย่างแบบ zinc เนี้ยค่ะก็ไม่ได้ใส่มานะแต่ว่าน่าจะหมายถึงการล้างหน้าได้สะอาดแล้วก็สามารถควบคุมความมันได้นะคะใครเคยใช้อยู่อย่าลืมมาคอมเมนต์เม้าท์มอยกันว่าระหว่างวันผิวยังมันอยู่ไหมต่อมามาที่ตัวคามิดิสค่ะคุณ คามิดิสเขียวนะชื่อจะเขียนชัดเลยค่ะว่าเป็น AC Clear นะคะคามิดิสจะมีความเล่นต่างก็คือใส่ผักเบี้ยใหญ่มาผักเบี้ยใหญ่ต้านเชื้อแบคทีเรียและคุมความมันได้นะคะแต่ว่าก็จะมีตัว salicylic acid เนี่ยใส่มาเหมือนกันหลายๆสูตรนะที่เป็นตัวมาช่วยลดการอุดตันขจัดความมันแล้วก็มี extract อีกหลายตัวที่มาช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวรวมถึงให้ผิวชุ่มชื้นนะคะมี squalane ด้วยนะสูตรนี้ในแง่ของ surfactant หรือสารชำระล้างหมองมองก็ยังโอเคอยู่ค่ะไม่ได้มีตัวไหนที่รุนแรงแต่ว่ามีน้ำหอมนะตัวนี้ก็เป็น dermatological test นะคะแพทย์ผิวหนังแนะนำใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยโดยเฉพาะคนที่ผิวมันเนี่ยมองว่าดีอันนี้ก็กลิ่นหอมค่ะทำความสะอาดผิวได้ดีนะคะใช้ล้างหน้าก็ค่อนข้าง work ส่วนราคานั้นคามิดิสเขาก็จะมีความราคาสูงนิดนึงนะคะอันนี้ไซส์100 กรัมนะ520 บาททำความสะอาดผิวได้โอเคค่ะคุมมันได้ดีคือกลิ่นค่อนข้างหอมหอมชัดเลยใครที่ไม่ชอบ feel น้ำหอมก็อาจจะแบบรู้สึกแบบมันหอมชัดเกินไปกลุ่มที่3กลุ่มสุดท้ายเอาใจผิวบอบบางแพ้ง่ายแน่นอนแหละว่า Active Lab ก็จะเน้นไปทางเรื่องของการปลอบประโลมแล้วก็เสริมเกราะป้องกันให้กับผิวเนอะรวมถึงการเติมความชุ่มชื้นให้ผิวก็จะมาอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยเนื่องจากปีนี้มาแรง balm ก็จะมีความเข้ารอบค่ะก็จะมี4ตัวที่หมองให้เข้ารอบในปีนี้นะเฉพาะ balm เนี่ยก็ไป2ตัวแล้วนะคะแล้วก็จะเป็นโฟมล้างหน้านะของทั้ง La Roche-Posay ค่ะแล้วก็ Cetaphil เอาที่ balm ตัวแรก balm ตัวแรกคือ Beauty of Joseon ค่ะอันนี้ก็ ใช้ไปเยอะแล้วเหมือนกัน มันจะมีตัวพลาสติกรองอยู่นะคะ จะเห็นไม่ชัด เป็น balm น้ำนมข้าวค่ะ เน้นสารสกัดจากข้าวค่อนข้างเยอะ ซึ่งจะเป็นตัวมาช่วยต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะ สูตรนี้มี Lactobacillus ferment มาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะมาช่วยเสริม skin microbiome แล้วก็จะมีสารที่เป็นตัวปลอบประโลมอีกหลายตัวนะคะ ในแง่ของสารชำระล้างที่ใช้ก็ไม่ได้ใช้ตัวที่รุนแรงจนเกินไป ตัว balm เนี่ยใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยนะ ข้อดีของการที่เขาไม่มีสำลี มันทำให้สำลีไม่มาบาดผิว แต่วิธีใช้ต้องใช้ถูกนะ ก็คือจะต้องควักเนื้อ balm ออกมาลูบที่มือก่อนแล้วค่อยเอา balm ที่เขาละลายแล้วเนี่ยค่ะ มาถูวนที่หน้าเพื่อลดการระคายเคือง เขาเป็น balm ก็จริงคุณแต่มันไม่ได้รู้สึกแบบเหนอะหนะจนเกินไปค่ะ นวดวนก็กำลังฟินเลยนะคะ แล้วก็ล้างหน้าได้สะอาด ไซส์เนี้ยราคา 790 บาท เป็นสูตรที่เหมาะสำหรับคนที่ระคายเคืองง่าย เพราะล้างออกแล้วเนี่ยผิวยังชุ่มชื้นอยู่มีความอ่อนโยนค่อนข้างสูงนะคะ แต่ถ้าใครแต่งหน้าจัดๆอาจจะต้องวนนานหน่อยนะ อันนี้ใช้รอบดวงตาได้ด้วยค่ะ มาที่บานิลาโคค่ะ สูตรสีชมพูนะ อันนี้ก็รีวิวบ่อย เพราะว่าส่วนผสมหลักก็ค่อนข้าง work ก็จะมีตัวออนเซนซุยแบบน้ำพุร้อนนะคะที่มาแบบปลอบประโลมเสริม skin barrier มีรากมูราสกิอีกตัวที่มาเสริมการปลอบประโลมมีวิตามินอ e มาด้วย ตัวสารชำระล้างที่ใช้ก็ไม่ได้ใช้ตัวที่รุนแรงค่ะ รวมถึงเขามีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Zero Balance นะ เป็นการรวมสารสกัด 4 ตัวลงในแคปซูล เพื่อมาทำความสะอาดปรับสมดุลแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวแบบอ่อนโยน เป็นสูตรที่มีน้ำหอมนะคะ มี Dermatological Tested เรียบร้อย อันนี้ทุกสภาพผิวก็ใช้ได้เช่นกัน จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ตัวเนื้อ balm บอกว่าก็ไม่ได้แตกต่างกับ Beauty of Joseon สักเท่าไหร่นะ ใช้ได้ค่อนข้างมีความฟินเหมือนกัน แล้วก็ล้างหน้าได้สะอาดโอเค ไซส์ที่หมองถืออยู่เนี่ยค่ะ 890 บาท คือทั้งสองสูตรเนี่ยจะเน้นไปทางด้านของการทำความสะอาดและปลอบประโลมเป็นหลัก ส่วนตัวหมองมองว่าช่วยได้ในจุดประสงค์เดียวกันแต่แค่คนละ active ต่อมามาที่โฟมล้างหน้าค่ะ ก็คือ la roche posay Effaca H นะคะ คนทั่วไปอาจจะไม่ค่อยเห็นสูตรนี้ เพราะว่าเขาไม่ได้มีขายทั่วไปค่ะ ขายในโรงพยาบาล เหมาะสำหรับคนผิวบอบบาง ผิวมันเสี่ยงสิวง่ายเห็นไหมอันนี้ก็ใช้ปาไปแบบจะหมดแล้วนะคะ จุดเด่นก็คือเขามีสารตัวดังที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ la roche posay นะคะ ก็คือตัว Aqua Posay Filiformis นะ เอาง่ายๆว่าเป็นโปรไบโอติกที่มาลดการอักเสบมาปลอบประโลมผิว รวมถึงเสริม skin microbiome ได้ด้วย ส่วนนี้ก็มี niacinamide นะคะที่มาเสริมฤทธิ์กัน สารทำความสะอาดที่ใส่มาก็ค่อนข้างอ่อนโยนค่ะ แต่ว่ายังทำความสะอาดผิวได้ดีอยู่ เออแต่อันนี้เขาเป็นสูตรที่มีน้ำหอมนะคะ ใครที่กังวลก็อาจจะต้องเลี่ยงไป ใช้ได้ทุกสภาพผิว เป็นอีกหนึ่งสูตรที่ก็ใช้ได้ทุกสภาพผิวค่ะ เนื้อเจลจะเป็นแนวแบบสีขาวขุ่นขุ่นๆล้างแล้วฟิน ฟองโฟมค่อนข้างละเอียดนะคะ แล้วก็ล้างออกง่ายค่ะ ล้างออกสะอาดแต่ว่าไม่ได้ทำให้ผิวแห้งตึง กลิ่นจะเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆ คนที่เป็นสิวซ้ำซากเนาะ skin microbiome ไม่แข็งแรง เป็นสิว maskne อย่างเงี้ยค่ะก็คือสิวจากการใส่แมส สิวจากการระคายเคืองง่ายๆบอกว่าเป็นโฟมหน้าที่เหมาะ แต่หาซื้อยาก อันนี้ไม่แน่ใจว่าอาจจะต้องระวังของปลอมด้วยไหมนะ สนนราคาที่ก็พันกว่าบาทเลยค่ะ1,100 ต่อมาตัวสุดท้ายของวันนี้ก็คือตัว Cetaphil จ้ะอู้ขวดน้องน่ารัก สูตรนี้เน้นไปที่เรื่องของการ soothing นะคะ ก็คือตามชื่อปลอบประโลมใส่สารที่ช่วยในการ soothing มาหลายตัวเลยค่ะ อย่างแบบมีรากชะเอมเทศเงี้ยค่ะมาด้วย ในแง่ของสารเสริมเกราะป้องกันผิวครบเลยค่ะ ceramide ก็ใส่มา 3 ตัว ตัวนี้สารทำความสะอาดก็อ่อนโยนค่ะ ที่สำคัญไม่มีน้ำหอมผ่านเรื่อง hypoallergic test นะคะ dermatological tested ก็เรียบร้อย อันนี้จะเป็นฟองโฟมที่เป็นเนื้อมูสนะไม่มีกลิ่นค่ะ ฟองโฟมเยอะค่ะ ใครชอบความฟินก็คือจัดเลย หลังล้างหน้าผิวยังชุ่มชื้นอยู่ไม่แห้งเอียด ราคาไซส์เนี้ยก็อยู่ที่ประมาณ 620 บาทสำหรับคนที่ผิวแห้งหม่อง recommend เป็นพิเศษสำหรับคนที่ผิวแห้งแล้วก็ระคายเคืองง่ายค่ะเขามีให้ตัวช่วยให้ความชุ่มชื้นและปลอบประโลมผิวมาค่อนข้างดีนะ ใครที่เป็นสายติดต้องใช้ฟองโฟมเยอะๆเวลาล้างหน้า แนะนำจบไปแล้วนะคะสำหรับตัวล้างหน้าทั้งหมดวันนี้อุ้ยแบบหลายตัวเหมือนกันนะเนี่ยหวังว่าจะชอบนะคะ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะยายหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วแชร์แพทย์คนที่คุณรักฝากติดตามรีวิวสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ช่องGURUCHECKวันนี้กริยาหมองไปแล้วนะ